สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักหนังที่รักทุกท่านนะครับก็วันนี้มารีวิวสั้นๆนะครับกับธี่หยด 2 นะครับเป็นหนังที่สานรอยความสำเร็จของภาคแรกนะครับที่ทำเงินถล่มทลายนะครับซึ่งภาคนี้ทำเงินถล่มทลายกว่าเก่านะครับก็แน่นอนว่าต้องมาพิสูจน์ความสำเร็จนะครับแล้วก็พิสูจน์ดูว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนสำหรับการเป็นหนังภาคต่อนะครับ <coughs> คือหนังมันค่อนข้างจบในตัวสมบูรณ์อยู่แล้วในภาคแรกนะครับก็เลยคิดว่าการที่จะทำภาคต่อจากเรื่องที่มันไม่ได้มี base story ดั้งเดิมมานะครับเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาเป็นหนังที่ ทำออกมาแบบตอนเดียวจบนะครับไม่ได้มี story ยืดยาวออกมานะครับและการทำภาคต่อเรื่องนี้ก็คือการแต่งแต้มเพิ่มเรื่องราวนะครับแต่งสีตีไข่ใส่สีพยายามหาจุดต่อเนื่องจุดเชื่อมโยงนะครับที่มันเกี่ยวกับภาคแรกให้ออกมาเป็นภาคที่2นะครับ ก็ต้องชื่นชมนะฮะแล้วก็ถือว่าผู้กำกับคุยทำได้ดีนะครับก็ยินดีกับผู้กำกับคุยนะครับจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นเสี่ยคุยไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าแฟรนไชส์ธี่หยดเนี่ยจะกลายเป็นภาพยนตร์ทรงคุณค่าที่สามารถทำภาคต่อเป็น3 4 5 6 7 8 ไปได้อีกยาวเลยนะครับเพราะว่าความสำเร็จของภาคนี้นะครับ280 ล้านในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับและก็ต่างจังหวัดอีก 600-700 ล้านนะครับแน่นอนว่าต้องมีภาคต่ออีกไม่ต่ำกว่า 2-3 ภาคกลับมาที่ภาคนี้ก่อน ธี่หยด 2 เนี่ยมีมิตรสหายบางท่านบอกว่าเป็นหนังขวาจัดนะครับเป็นหนังที่ แอบมีความคิดที่สุดโต่งนะครับเป็นขวาแบบสุดโต่งซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มองตรงนั้นนะครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ว่าด้วยความเชื่อปะทะกับความเชื่อนะฮะ คนเรามักจะมีชุดความเชื่อ อยู่ เป็นฐานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับแล้วการที่มีอะไรสักอย่างเนี่ยมาทำให้เราบิดจากชุดความเชื่อเดิมเนี่ยถ้าชุดความเชื่ออันนั้นน่ะมันไม่หนักแน่นไม่มีความ น่าเชื่อถือเพียงพอนะครับเราก็จะสู้เต็มที่เพื่อจะยืนหยัดรักษาชุดความเชื่อของเรา เดิมของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดมองแบบผิวเผินนะครับธี่หยดเป็นแอคชั่นผีแบบบู๊เอามันนะครับเป็น Evil Dead ผสมกับ Army of the Dead ผสมกับ The Shining นะฮะ ก็ ถือว่าครบเครื่องนะครับ จบได้ซึ้งนะฮะมีประเด็นดราม่าแบบเรื่องของ ความกระทบกระเทือนทางจิตวิทยานะครับความสูญเสีย สภาพจิตของคนในครอบครัวที่รักกันมากแล้วต้องเกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับการที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมมองว่าความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีที่หนังใส่ลงมาเนี่ย มันค่อนข้างจะหนักแน่นนะครับอย่างเช่นเขาพยายามพูดว่า เรากลัวผีเรื่องนี้มันมีทั้งผีหลายแบบนะครับผีหลอกผีสิงสู่ผีแบบบ้าบอคอแตกนะครับผีบ้าผีบอมาหมดเลยนะฮะ แล้วก็ นอกจากเรื่องผีแล้วเนี่ยตัวละครที่เป็นคนเนี่ยสามารถสร้างความอันตรายสร้างความบอบช้ำสร้างความชิบหายวายป่วงได้ไม่ต่ำไม่แพ้ผีเลยนะฮะมันก็คือเราก็ได้ดูแล้วก็เราก็ได้รู้สึกว่า เราก็พยายามจะมองว่า มันจะต้องพลิกแบบนี้นะมันจะต้องบิดแบบนี้นะแล้วเรารู้สึกว่าตกลงใครเลวร้ายกว่ากันระหว่างคนกับผีนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตัดประเด็นเบาๆออกไปนะครับมันก็เป็นการไล่ล่ากันระหว่าง คน กับผีนะฮะ ทั้งฉากแอคชั่นในป่าฉากแอคชั่นในพื้นที่ปิดตายฉากแอคชั่นในบ้านนะฮะ มันก็อาจจะมีความ reference อาจจะมีความอิงจากหนังคลาสสิกบางอย่างนะครับเพราะว่าความเป็นหนังผีเนี่ย มันไม่อาจจะ original ได้มากนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรที่หยิบโยงมาจากอันนั้นบ้างอันนี้บ้างไม่ได้เสียหายนะครับหนังเรื่องธี่หยด2นะครับหรือ Ghost Whisperer 2เนี่ย Ghost Whisperer 2เนี่ย มันก็ ตั้งประเด็น base เลยมาจากว่า เรา ผีทำอะไรเราได้เพราะว่าเรารู้สึกกับมันเรารู้สึกกลัวเรารู้สึกเชื่อนะครับถ้าเราไม่กลัวถ้าเราไม่เชื่อถ้าเรามีสติถ้าเรานิ่งนะฮะ ผีจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับแต่ก็มันก็อาจจะมีเงื่อนไขอื่นที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับมันจะมีหลายหลายสิ่งที่ มันตรงกับความเชื่อลึกๆของหลายๆคนนะครับหรือแม้แต่อาจจะเป็นตัวเราเองนะครับมันเลยทำให้คนไทยจำนวนมากนะครับอินกับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดได้นะครับ ก็ ถ้ามองในแง่ความเป็นแอคชั่นนะครับก็ถือว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งถ้าไม่ได้คาดหวังแบบสูงแบบสุดๆนะฮะ มันก็ให้ความสะใจในความสะใจเนี่ย หนังก็มีมุกตลกมีอารมณ์ขันมีความกวนตีนมีความแบบหยอกล้อกับคนดูอยู่มากนะครับมีตัวละครที่น่าเอาใจช่วยนะฮะและที่สำคัญนะฮะ ชมน้องแยมนะครับน้องยี่น้องหยาดเล่นดีหมดนะครับตัวละครหลักๆเล่นดีหมดแม้แต่ตัวแม่หรือตัวพ่อนะครับ บทบาทการแสดงเนี่ยบทบาทที่ถ่ายทอด ฝีไม้ลายมือในแง่ของการแสดงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นหนังดราม่าหนังชีวิตอย่างเดียวนะครับหนังผีหนังตลกหนังรักเนี่ยคุณก็สามารถถ่ายทอดบทบาทการแสดงที่ดีให้เราเห็นได้ให้เราเชื่อได้ถ้าเราดูหนังผีแล้วเรารู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดในหนังเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ไปได้จากคนปกติคนไม่ปกติ หรือแม้แต่การสิงสู่จากคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาทำให้เราเชื่อได้ว่าตัวละครตัวนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวละครตัวนั้นตัวละครตัวนั้นกลายเป็นอีกคนนึงกลายเป็นผีหรือกลายเป็นบุคลิกด้านตรงข้ามเนี่ยหรือแม้แต่พลิกกลับมาเป็นด้านอีกด้านหนึ่งหรือแม้แต่สลับไปสลับมาระหว่างเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวโอ๊ะเดี๋ยวร้ายภาคแรกเนี่ยตัวแย้มเนี่ยหรือที่เล่นโดยน้องมิมรัตนวดีเนี่ยเล่นได้ดีมาก ก็ต้องชมในแง่ของผู้กำกับการแสดงนะครับต้องชม acting coach ด้วยนะครับที่ถ่ายสามารถ ควบคุมเด็กๆเหล่านี้ออกมาให้เล่นได้น่าเชื่อถือทำให้คนดูอินไม่นับเรื่องของเสียงเรื่องของฉากเรื่องของการสร้างบรรยากาศนะฮะ หนังก็พาคนดูจาก ต้นทางไปสู่ปลายทางได้ดีนะฮะ มีความอิ่มเอมใจนะครับในแง่ หนังสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันพาเราบันเทิง ออกไปจาก safe zone ออกไปจากโซนปกติที่เราอยู่อะ หลุดไปอีกโลกหนึ่ง ในโลกของจินตนาการในโลกของไสยศาสตร์ในโลกของความเชื่อในโลกของผีในโลกของสิ่งลี้ลับที่เรา ปกติเราอาจจะไม่เชื่อหรือว่าไม่คิดว่ามันจะมีจริงแต่เขาก็ทำให้เรา เห็นภาพว่า มันสถานการณ์แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้บริบทแบบนี้พศแบบนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้จริงๆมันอาจจะมีอยู่จริงๆนะฮะและมันอาจจะทำร้ายทำอันตรายหรือแม้แต่ ฆ่าคุณได้จริงๆถ้าคุณเชื่อว่า มันทำได้นะฮะ ก็ให้3ดาวนะครับสำหรับธี่หยด2 3ดาวก็เป็นหนังที่สมบูรณ์ในตัวนะครับแล้วก็ไม่มีจุดไม่มีบาดแผลอะไรมากมายนะครับไม่ได้มี ข้อตำหนิอะไรมากมายที่เห็นได้ชัดนะครับก็สำหรับหนังแนวนี้ที่ทำได้ถึงมันก็มีไม่กี่เรื่องนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำออกมาได้ น่าประทับใจโดยภาพรวมนะครับก็ถ้ามีภาคต่อก็น่าจะต้องดูนะครับก็ต้องขอบคุณเมเจอร์ไม่รู้ว่าค่ายอื่น SF มีหรือเปล่านะครับสำหรับโปร69 บาทนะครับเริ่มช่วงนี้ไปนะครับไวเป้งก็69 บาทนะครับอาจจะเป็นเพราะเป็น week ที่6เป็นปลาย week แล้วฮะปลายโปรแกรมแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูหรืออยากมาดูบรรยากาศซ้ำของธี่หยด2นะครับก็สามารถมาดูได้ที่โรงภาพยนตร์นะครับ69 บาทจอใหญ่มันจะฟินกว่ารอดูใน Netflix หรือดูในมือถือนะครับหนังผีหนังสร้างบรรยากาศหนังที่มันเล่นกับเสียงกับภาพกับอารมณ์กับอิริยาบถเนี่ยถ้าดูในจอเล็กบางทีมันเก็บไม่ได้นะ ก็ ประมาณนี้แหละครับก็ใครยังไม่ดูครับแนะนำนะฮะถือว่าเป็นหนังที่ตอบโจทย์ได้ดีนะครับจริงๆแล้วอ่ะวันนี้อยากไปดูหนังบางเรื่องนะครับอย่างเช่นอโนล่า หรือว่า Wild Robot หรือว่า อะไรนะ Love in the Big City นะครับแต่ว่ามันต้องไปไกลและค่าตั๋วมัน160 220เดินทางชั่วโมงนึงกับชั่วโมงนึงผมโอเคผมขอดูธี่หยด2 69 บาทใกล้บ้านดีกว่าสบายๆนะครับคนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับวันนี้ก็คนดูในโรงก็ประมาณสักน่าจะสัก 5-6 คนมั้งไม่แน่ใจประมาณนี้นะฮะก็สำหรับธี่หยด ดูแล้วก็ฟินไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ค่อยได้มีโอกาสดูหนังบ่อยๆนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับการดูหนังเนี่ยนอกจากเวลานอกจากทำเลโรงหนังนะครับราคาก็มีส่วนนะครับในการตัดสินใจนะครับ และก็ตัวหนังด้วยนะครับก็มีส่วนมากๆนะครับขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชม ขอให้เป็นวันดีๆของทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ไม่ต้องเจอผี <laughs> สวัสดีครับ กูมาเลยนะ กูมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 18 นะครับพฤศจิกายน